สวัสดีค่ะ จุ๊บแจงนะคะ ใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผิวพังผิวโทรมผิวไม่สดใสนะคะ ใช้ครีมอะไรนะคะ ผิวหน้าก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ วันนี้จุ๊บแจงแนะนำค่ะ เป็นวิตามินนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ พายบาร์กนะคะ วิตามินค่ะ โอ้โห สารสกัดส่วนผสมเขาอัดแน่นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกสนเยอรมันนะคะ หรือว่าแกปซี่เบอร์รี่คอลลาเจนนะคะ โอ้โห บอกได้เลยค่ะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทำให้ผิวของเรานะคะ สดใสนะคะ จากภายในสู่ภายนอกค่ะ วิธีรับประทานง่ายมากค่ะ ก็คือก่อนอาหารเช้า หนึ่งถึงสอง เม็ดหรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ หนึ่งถึงสอง เม็ดสะดวกเวลาไหนก็รับประทานเวลานั้นเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะบอกได้เลยรับประทานไปแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าผิวนะคะ ช่วยฟื้นฟูจากภายในสู่ภายนอก ปลอดภัยแน่นอนค่ะ มีอย.นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกโปรค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางค่ะ ฝากไว้เลยค่ะ ใครมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ พายบาร์กวิตามินช่วยตอบโจทย์ได้จริง ๆนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บแจงนะคะ ใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผิวพังผิวโทรมผิวไม่สดใสนะคะ ใช้ครีมอะไรนะคะ ผิวหน้าก็ไม่ดี